เรียนดีคุณธรรมเด่น เน้นวิชาการสืบสานภูมิปัญญา โรงเรียนเทศบาลตำบลแม่กุ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เป็นโรงเรียนในสังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลแม่กุ กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย โรงเรียนเทศบาลตำบลแม่กุ ตั้งอยู่เลขที่ 999/1 หมู่ที่ 7 ตำบลแม่กุ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ปัจจุบันมีนายภู่ภากร สุภาพ ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลแม่กุ มีนายสราวุธ หาญเมืองใจ เป็นประธานที่ปรึกษานายกเทศมนตรี โดยมีนายสมศักดิ์ รวมสุข เป็นผู้อำนวยการกองการศึกษา มีนางอมรินทร์ จันทระ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีนางประนัดดา วงศ์ธีรวัฒน์ และนางสาวสิริพร คำมา เป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา มีนายอเนก ผุดผ่อง เป็นประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ปัจจุบันมีครูอยู่จำนวนทั้งสิ้น 31 คน บุคลากรทางการศึกษา 3 คน แม่บ้าน แม่ครัว นักการภารโรงจำนวน 6 คน โรงเรียนเทศบาลตำบลแม่กุ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ไปจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รับเด็กอายุตั้งแต่ 4 ขวบปีขึ้นไป จัดการศึกษาตามนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนด เพื่อจัดเตรียมความพร้อมรับ AEC และเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก เพื่อพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนไทย ในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลแม่กุ และพื้นที่ใกล้เคียง ให้มีคุณภาพมาตรฐานทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา สามารถใช้ภาษาไทย ภาษาท้องถิ่น ภาษาอังกฤษ และภาษาเมียนมา เพื่อการสื่อสารได้อย่างถูกต้อง โรงเรียนเทศบาลตำบลแม่กุ จัดการเรียนการสอนให้มีความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ตรงความต้องการของชุมชน และตามความถนัดของผู้เรียน มุ่งเน้นประสบการณ์สำคัญให้กับเด็กและเยาวชนไทย โดยใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการศึกษาสมัยใหม่ เข้ามาประยุกต์ใช้ และแก้ไขปัญหาการอ่านภาษาไทยไม่ออก และเขียนไม่ได้ของนักเรียนในพื้นที่อย่างจริงจัง ตามปรัชญาที่ว่า ทันโต เสฏโฐ มนุสเสสุ ผู้ฝึกตนดีแล้วย่อมประเสริฐในหมู่มนุษย์ วิสัยทัศน์ สถานศึกษาที่มุ่งเน้นความเป็นเลิศทางวิชาการ สืบสานภูมิปัญญา นำพาสู่ประชาคมอาเซียน เรียนรู้เทคโนโลยี ปลูกฝังคุณธรรมความดี ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ 1. พัฒนาคุณภาพผู้เรียน 2. จัดหาและพัฒนาคุณภาพปัจจัยทางการศึกษา 3. ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนด้านคุณธรรม จริยธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. ส่งเสริมการอนุรักษ์ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น 5. พัฒนากระบวนการจัดการศึกษา โดยส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาจากผู้ปกครองและชุมชน ยุทธศาสตร์ 1. ยุทธศาสตร์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 2. ยุทธศาสตร์การสรรหาและพัฒนาศักยภาพครู ผู้บริหารและบุคลากร สนับสนุนทางการศึกษา 3. ยุทธศาสตร์การพัฒนาความพร้อมของสื่อ วัสดุ คุรุภัณฑ์ เทคโนโลยี สารสนเทศ และนวัตกรรมทางการศึกษา 4. ยุทธศาสตร์การพัฒนาสภาพแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการศึกษา 5. ยุทธศาสตร์การพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ผู้เรียนตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 6. ยุทธศาสตร์การเสริมสร้างจิตสำนึก และร่วมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และสิ่งแวดล้อม 7. ยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษา โดยมีส่วนร่วมระหว่างผู้ปกครองและชุมชน โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อการพัฒนา 1. ผู้เรียนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาชาติ มีสุขนิสัย สุขภาพกาย และสุขภาพจิตที่ดี มีสุนทรียภาพและลักษณะนิสัยด้านศิลปะ ดนตรี และกีฬา 2. ครูมีลักษณะของความเป็นครู จัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้บริหารมีภาวะผู้นำ และมีความสามารถในการพัฒนาจัดการศึกษา บุคลากรสนับสนุนทางการศึกษา มีคุณภาพและมีจำนวนเพียงพอ 3. โรงเรียนมีทรัพยากรเพื่อการศึกษา สื่อวัสดุ คุรุภัณฑ์ เทคโนโลยี สารสนเทศ และนวัตกรรมทางการศึกษา ที่เหมาะสมต่อการจัดการศึกษา 4. โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ 5. ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีลักษณะที่พึงประสงค์ ดำรงตนตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 6. ผู้เรียนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์และสืบสานศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี สิ่งแวดล้อม และภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่ 7. ผู้ปกครอง ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ตามอัตลักษณ์ของสถานศึกษาที่ว่า สื่อสารสามภาษา มารยาทดี วจีไพเราะ เอกลักษณ์ของสถานศึกษา สถานศึกษาส่งเสริมการเรียนรู้สามภาษา วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งโรงเรียนเทศบาลตำบลแม่กุ เพื่อส่งเสริมให้ผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาได้มีที่เรียน เพื่อตอบสนองความต้องการด้านการศึกษาให้กับผู้เรียนในเขตเทศบาลตำบลแม่กุ และพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อบริหารจัดการศึกษาให้มีมาตรฐาน เป็นที่ยอมรับของผู้เรียน พ่อแม่ ผู้ปกครอง และหน่วยงานอื่น ๆ เพื่อตอบสนองนโยบายของทางภาครัฐ คือ การกระจายโอกาส กระจายรายได้ กระจายความเจริญให้กับท้องถิ่น ผู้เรียนมีสถานศึกษาใกล้บ้าน ลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เป็นทางเลือกในด้านการศึกษาต่อของนักเรียนทั้งในเขตเทศบาลตำบลแม่กุ โรงเรียนเทศบาลตำบลแม่กุได้เข้าร่วมโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานของรัฐบาล ตามนโยบายของผู้บริหารเทศบาลตำบลแม่กุ ด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เพื่อส่งเสริมสนับสนุน อุปกรณ์การเรียนการสอน ตลอดจนเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อผลักดันและขยายโอกาสทางการศึกษาของโรงเรียนเทศบาลตำบลแม่กุ จากระดับอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 และมีความพร้อมสู่ระดับที่สูงขึ้นได้ต่อไปในอนาคต เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง ตามนโยบายเรียนฟรี 15 ปี อย่างมีคุณภาพของรัฐบาล รวมทั้งค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมการศึกษานอกระบบ รวมทั้งปรับปรุงศูนย์บริการ และส่งเสริมการเรียนรู้ชุมชนเทศบาลตำบลแม่กุ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ในหลาย ๆ ด้าน เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของประชาชนในเขตเทศบาล ส่งเสริมสนับสนุนอนุรักษ์วัฒนธรรม และประเพณีท้องถิ่นต่างๆ อาทิเช่น ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา งานประเพณีสงกรานต์ ประเพณีรดน้ำดำหัวท่านพระครูกิติธรรมคุณ ประเพณีลอยกระทง ประเพณีตานก๋วยฉลาก ประเพณีขึ้นธาตุดอยเมืองแก้ว ประวัติความเป็นมาโรงเรียนเทศบาลตำบลแม่กุ เดิมจัดการศึกษาในระดับก่อนปฐมวัย คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแม่กุ ซึ่งได้รับการถ่ายโอนมาจากการพัฒนาชุมชนในปี 2544 ในแผนการกระจายอำนาจให้แก่ท้องถิ่น เป็นศูนย์พัฒนาเด็กแห่งแรกและแห่งเดียวในเขตเทศบาลตำบลแม่กุ หลังจากได้รับการถ่ายโอนให้กับเทศบาลเป็นผู้บริหารจัดการ จึงได้มีการปรับปรุงและพัฒนาทั้งอาคารสถานที่ให้มีความมั่นคง แข็งแรง สะอาดและปลอดภัย มีระบบการจัดการเรียนการสอนและระบบคัดเลือกครูผู้สอนอย่างมีมาตรฐาน คณะครู ผู้บริหาร พนักงานเทศบาล มีโอกาสเดินทางไปศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำแนวคิดต่างๆ มาต่อยอดในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น หลังจากเปิดการเรียนการสอนในระดับอนุบาล และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 อย่างเป็นทางการ เมื่อปี 2551 จนถึงปัจจุบัน ด้วยความมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาให้กับคณะครูและผู้เรียนเป็นสำคัญ จนทำให้คณะครูผู้บริหารสถานศึกษา และนักเรียนโรงเรียนเทศบาลตำบลแม่กุในวันนี้ ได้รับรางวัลรับรองคุณภาพต่างๆ มากมาย อาทิเช่น รางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันวาดภาพระบายสีระดับประถมวัย งานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นภาคเหนือ ครั้งที่ 7 ประจำปี 2554 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันวาดภาพระบายสี งานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นภาคเหนือ ครั้งที่ 12 ประจำปี 2557 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันคัดลายมือภาษาไทย ป.1 ถึงป.3 การแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ภาษาไทย ป.4 ถึงป.6 การแข่งขันวาดภาพระบายสี ป.4 ถึงป.6 การแข่งขันประดิษฐ์สิ่งของจากเศษวัสดุเหลือใช้ ป.4 ถึงป.6 และการประกวดสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กไม่กำหนดช่วงชั้น ในงานมหกรรมจัดการศึกษาท้องถิ่น ระดับภาคเหนือ ครั้งที่ 13 ประจำปีการศึกษา 2558 รางวัลเหรียญเงิน รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเกมทายซิเสียงอะไรเอ่ย ปฐมวัย งานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่น ระดับภาคเหนือ ครั้งที่ 13 ประจำปี 2558 รางวัลเหรียญทองแดง รองชนะเลิศอันดับ2 การแข่งขันการวาดภาพระบายสี ปฐมวัย การแข่งขันคัดลายมือภาษาไทย ป.4 ถึงป.6 การแข่งขันทักษะทางคอมพิวเตอร์ ป.4 ถึงป.6 การแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์ ป.4 ถึงป.6 และการประกวดสื่อนวัตกรรมทางการศึกษาปฐมวัย ในงานมหกรรมจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับภาคเหนือ ครั้งที่ 13 ประจำปีการศึกษา 2558 จากความมุ่งมั่นบริหารจัดการศึกษาทำให้คณะครูผู้บริหารได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย อาทิเช่น นางประนัดดา วงศ์จิรวัฒน์ได้รับรางวัลชมเชย รางวัลครูดีในดวงใจ โรงเรียนเทศบาลตำบลแม่กุ ประจำปี 2557 นางสาวสิริพรคำมา ได้รับรางวัลชมเชย รางวัลครูดีในดวงใจ โรงเรียนเทศบาลตำบลแม่กุ ประจำปี 2557 นางเพทาย หิรนุช ได้รับรางวัลชมเชย รางวัลครูดีในดวงใจ โรงเรียนเทศบาลตำบลแม่กุ ประจำปี 2557 นางสาวไกรทิพย์มูลสา ได้รับรางวัลดีเด่น รางวัลครูดีเด่น กรมการปกครองท้องถิ่น ประจำปี 2558 ระดับผู้บริหาร นางอมรินทร์จันทระ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลตำบลแม่กุ ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ด้านการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ประเภทโล่รางวัล และเกียรติบัตร กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ประจำปี 2555 จากผลการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาที่ผ่านมา จึงเป็นเหตุผลที่สำคัญและจุดประกายวิสัยทัศน์ของคณะครูผู้บริหาร ในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ เพื่อจัดเตรียมความพร้อมก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน AEC ให้มีคุณภาพมาตรฐานเทียบเท่าสากลในโอกาสต่อไป
แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาพัฒนาฐานถิ่นศาสตร์และศิลป์เราเป็นหนึ่งไม่เป็นสอง น้ำเงินขาวคือพลังปลูกฝังในความดี มีเกียรติมีศักดิ์ศรีและวินัย โรงเรียนเทศบาลตำบลแม่กุ มุ่งมั่นพัฒนาองค์ความรู้ก้าวล้ำหน้าทันสมัย ใฝ่เรียนและรักสามัคคีทำดีมีน้ำใจเชิดชูสถาบันการศึกษา สถาบันเสริมส่งพัฒนาท้องที่เรียนดีกีฬาเด่นเป็นศักดิ์ศรี สืบและสานภูมิปัญญาไทยก้าวไกลเทคโนโลยียึดมั่นคุณธรรมความดีประจำใจ